ข้าพเจ้าแม่ศรีพรทิพย์หอระพิงมาจากประเทศไทย มาร่วมงานสาธยายณพระไตรปิฎกของทั่วโลกทั่วประเทศ ทุกๆประเทศจะมารวมกันที่นี่จ้ะแม่ชีพรทิพย์รู้สึกตื้นตันใจและประทับใจมาก ที่สุดเพราะได้เห็นมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง ทุกประเทศก็มีแต่ละประเทศจะหลากหลายซึ่งกันและกัน ของถ้าประเทศไทยเราประสามัคคีและร่วมกัน และมาร่วมงานพระไตรปิฎกในครั้งนี้ด้วยยิ่งจะตื้นตันใจมาก พูดไม่ออกจ้ะเพราะว่าดีใจมาก ดีใจมากๆเลย นี่ครั้งปีที่ครั้งที่สองที่ได้มาร่วมงาน แม่ชีรู้สึกว่าเป็นบุญมหาศาลของที่มาแทนคนไทยทั่วโลก ที่คนที่ยังไม่ได้มาสาธุพระเจ้าค่ะ